มารอชมรถด่วนพิเศษทักษิณสามเจ็ด แล้วก็ขบวนรถด่วนพิเศษสี่ห้าที่พ่วงรวมกันมานะ ขบวนสามเจ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสุไหงโกลก ขบวนสี่สิบห้าปลายทางปาดังเบซาร์ กำลังจะวิ่งผ่านย่านสถานีชุมทางหนองปลาดุก โดยรถจะต้องเลี้ยวเข้าประแจ เลี้ยวซ้ายผ่านทางใหม่ ที่ ให้ใช้เป็นทาง วิ่งชั่วคราวอยู่ครับ ขบวนรถที่วิ่งมาตอนนี้นะครับวิ่งมาตามแนวทางประธานใหม่ แต่ตรงที่รถบำรุงทางจอดอยู่นะครับยังก่อสร้างไม่เสร็จ ก็ให้เลี้ยวซ้ายนะ วิ่งผ่านทางใหม่แทนที่เป็นทางหลีก สถานะก็เป็นทางประธานชั่วคราว ตรงนี้จะไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่ควบคุมประแจนะครับเพราะประแจถูก ล็อกตายตัวไว้ครับ ตามเวลานะครับช้าไม่ถึงห้านาที